Crypto Top Trend ครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้างเนาะวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับวันเสาร์แดงนะครับคือแบบแดงมากๆเลยลบกัน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าวันอาทิตย์ก็บวกมาหลัก สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันลากยาวมานะครับถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยหลายๆตัวนี้คือเกี่ยวฟินนะครับแต่ว่าเจ้าตัว Leo นะครับก็มีความแดงลงมาเนาะแล้วก็มีหลายตัวครับที่เป็นตัวเล็กๆตัวน้อยเป็นเอาคอยนะครับที่มีความแดงแต่ไม่เป็นไรครับส่วนใหญ่เนี่ยมันมีความเขียวๆเนาะแต่ว่านะครับก็ต้องดูกันอีกทีนึงครับว่าจังหวะแบบนี้นะครับกำลังฟินแบบนี้จะมีอะไรมาขัดขาทำให้มันแดงหรือเปล่าแล้วมาดูที่หุ้นนะครับที่ทำเกี่ยวกับในส่วนของตัว อี ที เอฟ เนาะตอนนี้มาดูที่ iShares Ethereum ETF นะครับก็มีการบวกขึ้นมาเป็นสัญญาณที่ดีนะครับประมาณสัก สองจุดห้า ประมาณนี้นะครับแสดงว่าเอาคอยจะมีความบวกขึ้นมาอย่างน้อยๆนะครับประมาณสัก ห้า สัก สิบเนี่ยมีแน่นอนสุดเลยครับแต่ก็มันก็คือมันบวกมาแล้วเนาะก็ไม่น่าเป็นที่แปลกใจอะไรมาที่นะครับ iShares Bitcoin ETF เหมือนกันเนาะก็มีการบวกบวกขึ้นมา ศูนย์จุดเก้า เนาะโอเค Bitcoin อาจที่จะบวกไม่แรงนะครับแต่ใครจะไปรู้ครับว่าหลังจากเจ็ดโมงไปเนี่ยถ้าเกิดมันมีบวกขึ้นมาสักสามเนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่ทำให้ Bitcoin บวกแรงก็ได้เนาะเพราะว่าต้องมาดูครับว่าหลังจากที่มีการเคาะปั้งนะครับ Coinbase นะเข้าไป list เนาะในส่วนของตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะครับจังหวะนั้นมันจะมีความแบบเขียวฟินหรือเปล่าเพราะว่ากำลังรอจังหวะนั้นอยู่ใช่ไหมครับเพราะว่าเวลาของเขากับเวลาของเราเนี่ยมันมีความกึ่มๆกันอยู่นะมันไม่ได้แบบตรงกันเนาะประเทศไทยนี่ก็ซึ่งเราก็จะห่างจากเขาอยู่ประมาณสักเจ็ดชั่วโมงถูกไหมครับอ่ะก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะว่าจะเป็นยังไงแล้วทีนี้ครับเรามาดูในส่วนของตัวเจ้าวานนะครับที่มีความบังเอิญเนาะ ศูนย์ เอ็กซ์ ห้า นะครับแล้วก็ บี ดี หก เนี่ยที่เราบอกว่าเขาเป็นวานที่มีความบังเอิญสามารถที่จะทายถูกตลอดไม่ว่าจะ short จะ long เนาะจากเมื่อวานนะครับที่เขาเนี่ยได้มีการแทงนะครับ long ไปนะครับใช้เลเวลเนี่ยคูณ สี่สิบ ไปเลยประมาณสัก สองร้อย ล้านถูกไหมครับอ่ะเราคิดว่าเฮ้ย Bitcoin มันจะต้องขึ้นถ้าเกิดว่าเราดูตามวานตัวนี้ถูกไหมแน่นอนครับเจ้าวานตัวนี้ตัวเดิมนะครับเขาก็ได้สร้างเซอร์ไพรส์อีกแล้วนะครับก็ต้องบอกเลยครับว่าหลังจากนั้นไม่นานนะวานตอนที่ก่อนหน้านี้มันประมาณสักสองร้อยกว่าล้านถูกไหมครับเขาก็ได้อัดเพิ่มเข้าไปอีกนะครับคูณสี่สิบเหมือนกันเนาะกลายเป็นนะครับสามร้อยเก้าสิบล้านนะครับเฮ้ยโอ้โหถือว่ามีความมั่นใจขนาดนั้นเลยสำหรับในส่วนของตัววันเกิมๆมาจากวันเสาร์มาวันอาทิตย์เนาะเขาก็ได้มีการอัดเข้าไปอีกแล้วเป็นไงครับ Bitcoin เขียวไหมเขียวครับโอ้โหตอนนี้เจ้าวานตรงนี้กำไรแบบเหนาะๆไปแล้วนะเออมันตาทิพย์จริงๆเนาะไม่รู้ว่าเป็นใครนะถือว่าเป็นคนที่ดวงดีมากมีความบังเอิญสามารถที่จะรู้จังหวะเวลาได้แบบเป๊ะจริงๆนะแบบโอ้โหเป็นอะไรที่แบบเขียวฟินมากๆสำหรับเจ้าวานตัวนี้นะก็ถือว่าแหม่นะครับเจ้าวานตัวนี้ถ้าเกิดว่าเรายังใช้เทคนิคเดิมอยู่นะคือติดตามเจ้าวานตัวนี้นะครับดูว่าเขาแทง short เมื่อไหร่แทง long เมื่อไหร่ปริมาณเงินเยอะไหมอะไรแบบนี้ก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยเป็น indicator หนึ่งได้เลยเนาะที่สามารถดูว่าโอเคราคามันจะขึ้นหรือมันจะลงอะไรแบบไหนแต่ก็อย่าไปตามมากนะครับเดี๋ยวว่าโอเควานอาจจะสับขาหลอกอาจที่จะมีการแทงเข้าไปเนาะแล้วก็มีการแทงทั้ง short ทั้ง long นะครับในเลเวลที่แบบเท่ากันประมาณเงินที่เท่ากันอะไรแบบนี้เราก็ต้องสังเกตดูดีๆเผื่อบางทีเขาอาจจะไม่ได้มีแค่กระเป๋าเดียวถูกไหม อาจจะมีหลายกระเป๋านะครับ ก็ดูไว้เป็นวิจารณญาณนะครับ แต่ว่าอย่าตาม แล้วก็มาที่พี่ใหญ่ Michael Saylor ครับ ตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้มีการนะครับโพสต์ตัวติดตามอีกแล้วนะ เออนะครับ ก็คือตัวสีส้มเนี่ยที่เขาโพสต์มาเมื่อไหร่นะครับ หลังจากนั้น หนึ่ง วันเนี่ยเขาก็ได้จะมีการซื้อเนาะ ก็เขาโพสต์เมื่อวันอาทิตย์ถูกไหมครับ โอเค วันจันทร์เนี่ยน่าจะได้ซื้อประมาณสัก สองทุ่มถึงสามทุ่มเรามาดูกันครับว่ารอบนี้เขาจะซื้อมากน้อยขนาดไหนนะ ก็ถือว่าโอเค ความเขียวกำลังมาเลยเนาะ ก็ถือว่าช่วงนี้อะไรดีๆกำลังเกิดขึ้นกับโลกของคริปโตมากมายถูกไหมครับ ทั้งราคาทั้งข่าวดีทั้งสงครามภาษีที่มันจบไปนะแต่ก็ยังไม่ได้จบดีเนาะเป็นการเจรจากันเนาะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยทรัมป์บอกว่าเขายินดีจะเดินทางไปประเทศจีนนะ เพื่อที่จะนะครับไปคุยเจรจากันเกี่ยวกับส่วนตัวสงครามภาษีตรงนี้นะก็เพราะว่าตอนนี้เขามีการอ่าผ่อนปรนให้กันอยู่ที่ประมาณสัก เก้าสิบ วันถูกไหมครับอ่ะระหว่าง เก้าสิบ วันนี้ก็จะวางแผนจะทำอะไรก็รีบทำแล้วก็รีบเจรจากันนอกจะได้แบบเกี่ยวฟินสักทีทีนี้มาที่ทำเนียบขาวนะครับเขาก็ได้แจ้งต่อในส่วนตัวนิตยสารตัว Fox News นะเขามองว่านะครับคือเขามองเป็นในส่วนของตัวแง่ดีเลยสำหรับในส่วนตัวกฎเกณฑ์ Bitcoin ที่มันจะมีการอนุมัติให้ผ่านเนี่ยภายในเดือนสิงหานี้เนาะอ่ะโอเคต้องมาดูครับว่าพอถึงสิงหาแล้วนะครับกฎเกณฑ์ของ Bitcoin ที่เขามีการทำมาทั้งหมดเนี่ยอาจจะรวมถึงของ Cynthia Lummis หรืออาจจะมีในส่วนของตัว Bitcoin Strategic Reserve เข้ามาไหมนะครับ อันนี้ต้องรอลุ้นอีกทีหนึ่งเพราะว่าไม่มีใครรู้เอกสารข้างในเนาะเพราะว่ามันเป็นความลับจนกว่าจะถึงวันนั้นนั่นแหละ แต่ข่าวดีมันก็ยังไม่จบแค่นั้นถูกไหมครับ อันนี้คือครั้งที่ สาม แล้วนะครับสำหรับในส่วนตัวเฟดเนาะเขาบอกว่าตอนนี้เฟดอาจกำลังช่วยเหลือตลาดนะครับพันธบัตรแบบเงียบๆแบบนิดๆหน่อยๆนะหรือว่าแบบแบบว่าไม่แสดงกระโตกกระตากการปริ้นเงินอะไรแบบนี้เพราะว่าเขามีการอัดฉีดด้วยเงินเข้าไปที่ สี่สิบสามจุดหก พันล้านดอลลาร์ อันนี้เขาบอกว่าเฮ้ยเฟดเนี่ยอาจจะมันจะมีการอุดหนุนหรือว่ามีการอัดฉีดด้วยเงินเข้ามานะครับให้มันมากกว่านี้ แต่ว่าการที่เขาทำแบบนี้นะครับมันเป็นเสมือนกับว่าเป็นการแบบเริ่มอัดเข้าไปทีละน้อยทีละน้อยเพื่อไม่ให้เป็นที่สังเกต ซึ่งอันนี้อาจที่จะไม่ใช่แบบนั้นครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราดูในส่วนของตัวเฟดจริง ๆ แล้วเนี่ยอย่างที่เราได้กล่าวไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับว่าการซื้อพันธบัตรมูลค่า สี่หมื่นสามพันหกร้อย ล้านเนี่ยของเฟดในเดือนพฤษภาคมเนี่ยปี สองพันยี่สิบห้า นะครับมันไม่ได้เป็นส่งสัญญาณว่าเฮ้ยมันถึงยุคใหม่ของ คิว อี แล้วนะ แต่มันเป็นการที่ครับว่ามันเป็นนโยบายหรือว่าการลงทุนแบบนะซ้ำเดิมตามปกติของตลาดหลักทรัพย์ของหลักทรัพย์ของเขานี่แหละ เนื่องจากครบกำหนดจากงบดุลของเฟดที่มันเคยหดตัวไป หกจุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์นะครับลงจากประมาณ เก้า ล้านล้านดอลลาร์อะไรแบบนี้ในปี สองพันยี่สิบสอง เนาะเพราะว่าคำชี้แจงของเฟดเนี่ยเขาก็บอกว่าก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤษภาเนาะแต่ว่านะครับอันนี้ก็นั่นคือสิ่งที่เรารู้มาแต่ว่าหลายคนเขาบอกเฮ้ยการทำแบบนี้ในหลายครั้งเนี่ยมันคือนะครับการในส่วนของตัว คิว อี แบบแอบๆเพื่อที่จะไม่ให้บริบทของตลาดนะมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรแบบรวดเร็วอะไรแบบนี้เนาะก็ไม่รู้เหมือนกันว่านี่คือเรื่องปกติ หรือว่าเป็นตามทฤษฎีที่หลายๆคนเขากล่าวกันว่าเฮ้ยมันคือ คิว อี นะเป็น คิว อี แบบแอบๆอะไรแบบนี้เนาะก็อันนี้ก็คือโลกของคริปโตมีการกล่าวมีการปั่นข่าวนี้อยู่แล้ว แต่ว่าตัวเลขคือเรารู้แต่เราไม่รู้จุดประสงค์ว่าเป็นการอัดเข้ามาแบบปกติ หรือเป็นการ คิว อี แบบแอบๆอันนี้ก็ต้องไปพิจารณากันอีกทีนึงนะแต่ก็สำหรับสายถือยาวก็ไม่สนใจแล้วครับมันเข้ามาก็ดี ไม่ว่าจะเป็น คิว อี แบบแอบหรือปกติมันมีเม็ดเงินเข้ามามันก็ดีอยู่แล้วถูกไหมอืมก็ขอให้มานะครับ คิว อี มาแบบแรงๆมาแบบจัดเต็มเลยก็ได้เนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับถ้าว่าเราย้อนไปดูจากข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าชี้เลยนะตอนนี้ผู้ที่ถือ Bitcoin นะครับตอนนี้ไม่มีใครขาดทุนเลยเนาะเนื่องจากว่านะครับราคามันยืนอยู่เหนือหนึ่งแสนยกเว้นแต่ว่านะครับเอออันนี้คือจากข้อมูลจริงๆนะข้อมูลมันไม่มีใครขาดทุนแล้วก็จริงนะแต่ว่าอาจจะมีหรือเปล่านะคนที่ไปซื้อที่ all time high ที่แบบแสนเก้าอะไรแบบนี้ก็น่าจะมีสักคนสองคนแหละถูกไหมหรืออาจจะมีมากกว่านั้นเนาะแต่ก็นะครับตามข้อมูลของตัว Into the Block บอกว่าตอนนี้ประมาณสักนะ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคือคนที่แบบยังได้กำไรอยู่เนาะแล้วก็ สองเปอร์เซ็นต์ คือแบบเท่าทุนอะไรแบบนี้นะครับส่วนคนที่แบบไม่ได้กำไรอะไรแบบนี้มันก็แบบไม่มีนะคือไม่มีอาจที่หรือว่ามีอาจจะน้อยอะไรแบบนี้หรือเปล่า แล้วก็ก่อนหน้านี้จุเมครับมีหลายๆประเทศนะครับมีภูฏานนะครับมีเอลซัลวาดอร์มีหลายๆบริษัทมีจีนมีพวกนี้ตอนนี้นะครับก็เพิ่มมาอีกแล้วนอกจาก อี ยู นะก็คือว่านายกของปัวปานามานะก็เริ่มมีการเกริ่มๆแล้วถึงในส่วนของตัวการทำสำรอง Bitcoin หรือว่า Strategic Bitcoin Reserve หลังจากที่เขาเนี่ยได้เดินทางแล้วก็ได้พบปะกับหัวเรือใหญ่ของตัว เอลซัลวาดอร์ด้านการที่แบบจะเก็บ Bitcoin เข้ามาไว้เนาะก็เป็นธรรมดาครับเพราะว่าตอนนี้หลายๆคนก็กำลังกำลังจับตาดูว่า Bitcoin มันจะไปได้ไกลแค่ไหนแล้วบางคนก็กำลังดูพี่ใหญ่ Michael Saylor Metaplanet เนาะรวมถึงนะครับบริษัทห้างร้านต่างๆที่เก็บ Bitcoin เข้ามาตอนนี้เขาบอกเฮ้ยเขากำไรนะคือแบบมันทำให้หุ้นของเขานี่มันเติบโตทำให้บริษัทของเขาเนี่ยแข็งแกร่งแล้วก็ป้องกันเงินเฟ้อเพราะว่าต้องบอกเขาว่าอัตราเงินเฟ้อที่มันเพิ่มขึ้นเฟดที่ประกาศประกาศประกาศมาเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำให้บริษัทเนี่ยคือก็คือเงินมันเฟ้อถูกไหมมูลค่ามันก็ลดน้อยถอยลงไหมแต่ว่า Bitcoin มันมีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นก็เลยว่าเฮ้ยวิธีเนี้ยมันดีมัน work อะไรแบบนี้แต่ว่าอาจจะไม่ได้ถือเยอะอาจจะถือประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนที่ BlackRock แนะนำถูกไหมครับว่าอ่าก็จะมันถือสัก สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเอามาไว้ในพอร์ตเนี่ยมันก็น่าจะทำให้นะงบดุลของคุณเนี่ยหรือว่าบริษัทของคุณเนี่ยหรือว่าเงินของคุณเนี่ยมันแบบยังคงได้กำไรหรือว่ายังคงเติบโตอยู่อะไรแบบนี้ละกันและถ้าเกิดว่าเราดูในส่วนตัวระดับ Fear and Greed Index หรือความกลัวและความโลภตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดสิบสี่ นะครับก็ถือว่ายังไม่ได้ฟินมากนะครับก็ถ้าเกิดฟินมากประมาณนู่นนะครับก็ เก้าสิบห้า อะไรประมาณนี้ถูกไหมตอนนี้คือยังมีจังหวะให้แดดได้เร่งเครื่องไปอยู่นะเพราะว่านะครับถ้าเกิดเราไปดูหลักฐานของพี่ใหญ่ Michael Saylor เนี่ยคือเขาได้กำไรอันนั้นไม่ต้องไปพูดถึงอยู่แล้วถูกไหมครับทีนี้เราไปดูที่ Metaplanet ที่เป็น Michael Saylor แห่งเอเชียกันบ้างตอนนี้ Metaplanet เนี่ยเขาก็สามารถที่จะทำรายได้หรือว่าทำกำไรนะครับได้มากที่สุดนะครับแบบสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะที่ หก ล้านดอลลาร์นะเอออันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ยอดมากเลยนะครับมันทำให้หลายๆคนเริ่มมองเห็นแล้วเฮ้ยการเก็บ Bitcoin เข้ามาเนี่ยมันก็มีประโยชน์แบบนี้แหละเพราะว่าตามการรายงานการประกอบการไตรมาสที่หนึ่งของบริษัทเนาะในการกลยุทธ์ Bitcoin เข้ามาเพื่อที่สนับสนุนเนี่ยเขาบอกว่าได้นะครับกว่า แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นตัวเลขที่ประมาณอยู่ที่ประมาณสักแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านเยนญี่ปุ่นหรือประมาณสัก หก ล้านเนาะที่มีการสะสมเข้ามาตอนนี้คือเขามีกำไรอยู่แล้วเนาะแล้วก็ ยังทำให้บริษัทเนี่ยมันสามารถขึ้นแท่นเป็นบริษัทมหาชนที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับที่ สิบเอ็ด ของโลกในการถือครอง Bitcoin นะเออแล้วก็เป็นอันดับที่หนึ่งของเอเชียที่มีการถือครอง Bitcoin เยอะขนาดนั้นก็โอ้โหนี่คือชื่อเสียงที่เขาถูกสร้างมาจาก Bitcoin ถูกไหมครับเนาะถ้าเกิดว่าคนได้ยินแบบนี้เห็นแบบนี้ก็น่าที่จะเอ้ยทำตามพอทำตามมากๆเป็นไงครับก็จะมีความเขียวฟินเพราะ Bitcoin จะเริ่มหายากถูกไหมก็ต้องซื้อไล่ราคาขึ้นไปนั่นแหละแต่ว่ากว่าถึงตอนนั้นต้องอดใจรอสักหน่อยทีนี้เราไปดูที่เอาคอยนะครับเพราะว่าตอนนี้มีเอาคอยไหลออกจากกระดานเทรดของ Binance แบบเงียบๆเนาะหรือว่ามันเริ่มต้นขึ้นแล้วสำหรับในสู่ตัว altcoin season นะครับก็เรารู้อยู่แล้วครับว่าถ้าเกิดว่ามีเม็ดเงินในส่วนตัวคริปโตเนี่ยที่มันเป็นคริปโตนะไหลออกจากกระดานหมายความว่าคนต้องการที่จะเก็บเนาะแล้วก็มันจะเป็นจุดเริ่มต้นอย่างเช่น Bitcoin ก่อนหน้านี้ถูกไหมครับที่มันเป็น all time high นั่นแหละตอนนี้ครับมันมาถึงในส่วนตัวเอาคอยแล้วเพราะว่าจากนักวิเคราะห์นะครับที่เขาดูข้อมูลเขาบอกว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณสังเกตดูนะตัวสีแดงๆที่มันเห็นอยู่เนี่ยคือว่าปริมาณเอาคอยมันมีการไหลออกไปแบบเงียบๆโดยที่เราไม่ทันได้สังเกตเลยคือมันอ่อยออกไปเยอะมากนะครับซึ่งก็บอกว่าเหรียญที่มันออกไปนะครับจับตาแบบหลักๆเลยนะครับก็คือว่ามี Ethereum เนาะมี Chainlink นะครับมี Mark แล้วก็มีตัว เอฟ อี ที นะครับแล้วก็นอกจากตัวเหรียญหลักๆนี้นะครับยังมีเหรียญที่เป็นมูลค่าต่ำๆหรือว่า market cap ต่ำๆด้วยอย่างเช่นในส่วนตัว เอส แอล พี นะครับ วาย จี จี นะครับแล้วก็ โอ จี เอ็น อะไรแบบนี้นะครับอ่ะก็ต้องมาดูกันครับว่า altcoin season จะมาไหมถือว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้เป็นสัญญาณที่ดีนะเพราะว่าไหลออกไปนะครับมันจะดีกว่าไหลเข้าแน่นอนไหลเข้าคือสัญญาณการเทไหลออกคือคือสัญญาณในการเก็บ และทีนี้เราก็ลองมาพิสูจน์กันดูครับว่ามันกำลังจะเริ่มแล้วหรือเปล่าโอ้โหก็ถือว่าน่าเสียดายเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้จูครับมันก็ได้มีการลงมารับจุดนี้แล้วเนาะก็ได้มีการกระเถิบขึ้นไปแต่ตอนนี้ลงมาแล้วนะครับอาจจะเป็นไปได้ว่าลงมาปุ๊บแล้วก็จะกระชากขึ้นไปต่อเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าจุดนี้ถูกไหมก่อนที่เขาจะขึ้นไปเนี่ยเขาก็ได้มีการถูกไหมครับก็ขึ้นไปถูกไหมลงมาก่อนที่จะขึ้นไปแบบนี้นะก็จะมีเป็นแบบนี้เนาะก็ต้องดูกันครับว่าถ้าเกิดว่ามันลงมาแล้วจะขึ้นไปเป็น altcoin season ตรงนี้หรือเปล่านะเพราะว่าตอนนี้ Bitcoin ยังคงทำได้ดีอยู่ถูกไหม เอาโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ